จ้า สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้โคกสีจะพามาทำน้ำยาอกไก่ค่ะ อันนี้ก็ใส่โครงกระดูกไปด้วยนะคะ ให้น้ำซุปมัน เข้มข้นนะคะ อร่อย อกไก่สองอกค่ะ อย่างนี้นะ แต่จะใช้ปั่นเอานะคะ เพราะว่าเป็นแม่บ้านยุคใหม่ค่ะ <laughs> นะจ๊ะ นี่ก็มีกระชายนะคะ กระชายแล้วก็ พริกนะ แล้วก็นี่แหละ เครื่องน้ำยาเราแหละปกตินะคะ ก็จะปั่นเอาเลย ไม่แคร์สื่อไม่สนโลกค่ะ อันนี้ง่ายสะดวกเร็วรวดเร็วนะคะ นี่เก็บมาไว้ก่อน อกไปไหนอก อกเอ๋ย อกไก่นะคะ โอเค นี่อีกชิ้นหนึ่ง โอเค น้ำยาครึ่งหม้อนะคะ วันนี้เนาะ ขนมจีนก็เสร็จแล้วนะคะ ขนมจีนของเราก็เสร็จแล้ววันนี้ นี่ได้เลย อร่อยอร่อยเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวโคกไปปั่นแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาค่ะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปั่นเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เข้มข้นเลยนะคะ เผ็ดด้วยแหละวันนี้ ก็จะใส่หม้อเลยนะคะ เข้มข้นมากวันนี้จ้ะ แล้วก็จะต้มอีกทีนึง ไก่ก็จะฉีกนะคะ ฉีกเอาเป็นชิ้นๆนะคะ ใส่ปลาร้าด้วย ถ้าใครไม่ใส่ปลาร้าไม่ทานปลาร้าก็ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใส่นะคะ นี่ เทลงไปเลยดีกว่า ดึ๊บ ไงเล่า โอ้โห สีสัน สุดยอดเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวไปฉีกไก่กันนะคะแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาค่ะ นี่เริ่มเดือดแล้วนะคะ นี่ไงเป็นไง หน้าตานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จะใช้แบบ บดด้วยนะคะ บดแล้วก็ ฉีกด้วยค่ะ ฉีกไก่ด้วยนะคะ เพราะถ้าบดด้วยเนี่ยน้ำมันจะเข้มข้นขึ้นนะคะ นี่ลงไปเลย ไงล่ะ แป๊บนึงนะคะ เทลงไปเลย โอเค น้ำก็จะข้นขึ้นนะคะ จะน่าอร่อยขึ้นเนาะ เพราะจริงๆทุกอย่างก็สุกแล้วค่ะ เพียงแค่แบบว่าเราเอามาอุ่นอีกรอบนึงให้แบบ ให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็ชิม ใส่ผักลงไปด้วยเลยนะคะ ใส่หอมนะคะ นี่เลย อุ๊ย แรงไปไฟแรง โอเคค่ะ ผักก็ตามอัธยาศัยเลยนะคะ ผักเราเนาะ ใครอยากกินอะไรก็หั่นเอาเลยค่ะ ผักนะคะ เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอเอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะมีอะไรอัปเดตมาใหม่แล้วก็จะมาบอกนะคะ แล้วก็อาหารก็บางทีก็อาจจะไม่ได้ทำมั่ง เพราะว่าช่วงนี้ก็แบบจะวุ่นวุ่นนิดนึงค่ะ เพราะว่าใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ แล้วก็ทำงานด้วยค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ